ลืมเอากระเป๋าเครื่องสำอางมาจ้า หน้าสดก็หน้าสดวะ
แก คิดอะไรกับฉันปะ ชอบปะเนี่ย พ่อเต้ผู้ชายกลัวท่าเนี้ย
ทุกคนจะบอกข่าวร้ายสรุปคือ ลืมเอากระเป๋าเครื่องสำอางมาจ้า ไม่แล้วคือแบบมัวแต่ห่วงกล้องไม่ได้เอากระเป๋าเครื่องสำอางมา มีแค่ลิปมันเปลี่ยนสีกับสกินแคร์ขวดหนึ่งสกินแคร์ที่นุ่นพกมานะคะก็คือพรเซรั่มกลูต้านี้เลยแบบขวดเดียวเอาอยู่ตัวนี้มีประสิทธิภาพสูงกว่านะคะ
เพราะว่ามีกลูต้าบูสต์ซีที่เหนือกว่าวิตามินซีถึง 40 เท่าเลย
ช่วยกำจัดพวกจุดด่างดำรอยสิวนะคะเดี๋ยวเราจะ หน้าสดก็หน้าสดวะทำไงได้อะไปหาซื้อเครื่องสำอางตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วอะ11 โมงต้องไปถึงท่าเรือบ่าย 2นะคะก็คือแบบไม่มีเวลาละตัวเนี้ยเขามีวิตามิน B3 ค่ะช่วยกระชับรูขุมขนให้รูขุมขนน่ะดูเล็กลงทุกคนแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือไฮยาลูรอนิกนะก็คือจะช่วยเติมเรื่องความชุ่มชื่นเติมน้ำให้ผิวแบบล้ำลึกพกขวดเดียวจบเลยนะคะ
มีทั้งกลูต้าบูสต์ซีที่เหนือกว่าวิตามินซี 40 เท่า วิตามินบี3 และไฮยาลูรอนิก
หน้าสดใสสุดกระชากจุดด่างดำไปเลยจ้า หน้ามั่นใจ นะคะแต่ว่าปากอะ ยังดีก็ยังมีลิปมันแท่งนึง เอาวะหน้าสดก็หน้าสดไปลุยหน้าสดไปปาร์ตี้สักครั้งหนึ่งในชีวิต ให้มันรู้เติมพลังเช้านี้ด้วยบากุเตะนะคะก่อนไปขึ้นเรือ นี่มีสาวคนหนึ่งที่เขาฟิตมากเมื่อวานเมาตั้งแต่บ่าย 2ถึงตี 2วันนี้ลุยต่อจ้า
สาวนาวีลุยเกิน
<laughs> ส่วนคนนี้ก็เมื่อวานบ่าย 2ถึง 2 ทุ่มไม่ไหวแล้วค่ะ
ตามอายุค่ะ ตามอายุค่ะ ตามอายุค่ะ
<laughs> ตายแล้ว luxury เวอร์โปเต้
เท่านั้น ต้องมานะคะ
บากุเตะบ้านดอนมีจริง2หม้อหมดเทด้วย
ฟังเสียงค่ะ
ไม่ต้องกินจริงๆต้องกินแบบญี่ปุ่นนะยกหม้อซดอย่างเงี้ย
ฮะ แก ยืนงงในดงฝรั่งเลย ซ้ำๆเหมือนอยู่เมืองนอกอ่ะโปเต้ speak ไทยไม่ได้แล้ว I don't speak Thai ฉ่ำมากแกฉ่ำกว่าหน้าฉันอีกอ่ะ ได้จำได้ นี่ทุกคนเราจะมาขึ้นเรือนี้จ้า พร้อมตีกันหรือยังล่ะเริ่ม ล่ะ
Let's get lost. Hi. Nobluk.
What's your name?
Nobluk. What's your name?
TJ.
TJ, where you from?
South Africa.
Oh, really? Nice to meet you. Welcome to Thailand. Are you ready to drunk?
Yeah.
Okay, I will take you a drug.
แล้วเราจะไม่เมาได้หรอ เอางี้นะ
ต้อง เริ่มละเพื่อทีเจบอกว่าพร้อมเมา
เขากลัวเราแล้วนะแม่
ใครกลัว ไม่มีใครกลัวผู้หญิงหน้าสด มันแบบ natural หน้าเข้าหาอยู่แล้ว เจเจดูแลดีมาก ใครอยากมาปาร์ตี้ภูเก็ตนะคะ ติดต่อเจเจได้เลยเดี๋ยวขึ้นไลน์ไว้ให้ตรงนี้ ชนค่ะ Oh my god เราหน้าสดกันอยู่สองคนอ่ะ คนอื่นขนตาแน่นมากเลยอ่ะ
เขาสู้เขาไม่ได้เลยอ่ะ
สู้ได้ค่ะ สวยสดสว่างกระจ่างใสขนาดนี้ เพราะเราใช้พรอยู่แล้ว
เท่านั้นค่ะ
Oh my god ฉ่ำเกิน แกหยุด แกอย่าแก
Pretty boy, he's pretty boy. Most prettiest boy in Germany.
ฉ่ำเกิน แกงนี้ฉ่ำเกิน แก คนเนี้ย คนเนี้ย อุ้ยตายห่า โอ้โห อย่ายิ้ม อย่ายิ้ม ขอร้อง โดนโหวตแล้วจ้าโปเต้ เจเจมันแซ่บเวอร์ I love your tattoo, so cute. Oh เราไม่ยืนหัวเรือ ไม่ยืนทำอะไรอ่ะ น่ากินมากเลยอ่ะ นุ่มเฮ้ยอย่าดิอย่ายิ้ม เฮ้ยอย่าโอ้โห เอาเหอะ เออ ชีวิตกู อะไรมันจะดีขนาดเนี้ย แกแปลกๆละ ฉันก็นั่งดูน้ำดูอะไรแปลกๆแล้ว แก คิดอะไรกับฉันปะ ชอบปะเนี่ย ชอบฉันก็พูดมา ไม่ แล้วอีโปเต้ก็แปลกกว่าค่ะ มานั่งทำอะไรตรงนี้ แก แกอย่า Oh my god. Oh my <laughs> แกเข้าใจคำว่าพาราไดซ์ปะเออ แม่งหล่อหมดทุกคน ตายแล้ว เออ สู้กล้องด้วย เออโปเต้ชอบเกิน แก feel เกิน
ฟังนะ ไม่มีอะไรผิดพลาดเลย เขาชมว่าหนูสวยอีกแล้ว
ก็แกใช้พรอ่ะ
เท่านั้นใหม่พรกูต้าเซรั่มผิวสวยเวอร์
เออมาละ staff ที่มีความสุขที่สุดในโลก staff เรือแต่มีความสุข happy เวอร์แกเข้าใจปะคำว่าอควาแมนอะ แล้วมุมเนี้ยแกเข้าใจปะ Say hi. Say hi. อ๋อ ถอดเสื้อยั่วทำไมอ่ะ อีโปเต้หยุด รถก่อน หยุด อยากอ่ะแกอยาก แก หน้าสด สวยมากๆ ชื่นใจ ฉันก็ชื่นใจแก เราเป็นตัวแม่อยู่นะ อีโปเต้หยุด เขาเป็นนักมวยจริงๆ สไตลิสต์เข้าสิงละ
ทำงานทำงานแม่ มันอยู่ในสายเลือด
แต่ยายเอมี่สวยมากฝรั่งโหวตสุดๆ ว้าวยูริอัน ลุกไม่ได้ พอเต้ผู้ชายกลัวท่าเนี้ย
ไปแล้ว
มึงจะเมาตอนนี้ไม่ได้นะ
แกเมื่อวานคือแบบสุดสวิงมาก แล้วก็คือมีคนมาจีบด้วย จะบอกว่าหน้าสดเราก็ไม่แย่ปะเพราะหน้ากระจ่างใสแบบไม่มีพวกแบบรอยต่างๆอะก็คือแบบถ่ายกับแดดแบบผิวดูสุขภาพดีแบบหน้าใสมาก เพราะว่าเราใช้พรเซรั่มกลูต้า เมื่อวานสนุกมาก แล้วตอนแรกอะนึกว่าไปหน้าสดจะไม่รอดใช่ปะแต่ว่ารอดเวอร์พอเราหน้าใสไร้จุดด่างดำแล้วเนี่ย เวลาโดนแสงอาทิตย์แบบ sunset อะไรเงี้ย หน้ามัน glow แบบสว่างมากแก แล้วแบบมันเด่นอะผิวมันเด่นนึกออกปะมันเด่นที่ผิวไม่ต้องแต่งหน้า สนุก ถ้าใครที่แบบคิดว่าสนุกเหมือนกัน แล้วอยากดูคลิปอะไรอีกนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกนุ่นข้างล่างนี้ได้เลยนะจ๊ะ ส่วนถ้าใครที่อยากหน้าใสสุดๆแบบนี้ อย่าลืมไปตำพรเซรั่มกลูต้ากันนะจ๊ะ หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ห้างซุปเปอร์ไฮเปอร์แล้วก็ 7-Eleven นะคะ ขวดแบบที่นุ่นใช้เนี่ย ราคาอยู่ที่ 449 บาทนะคะ อันนี้ แต่ว่าถ้าใครแบบอยากซื้อมาลองก่อนกุกกุกอะไรอย่างเงี้ยเขามีขายซองละ 29 บาทด้วยนะแก โอเคก็ไปลองกันดูนะคะ จะบอกว่าตัวเดียวจบครบทุกกระบวนความเลยสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะช่ำ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย